ด้วยความภาคภูมิใจ ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้ร่วมกัน กับองค์กรเกษตรกรนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง โดยการสนับสนุนโครงการที่องค์กรเกษตรกรยื่นขอรับการสนับสนุนกับเราเนี่ยเป็นโครงการเลี้ยงโค นะครับซึ่งผลผลิตที่ได้นะครับในการเลี้ยงโคเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตตนเองได้ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญวันนี้เนี่ย ผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงโคเนี่ยมันไม่ใช่แม่โคอย่างเดียว นะครับมันเป็นองค์ประกอบอื่น ที่เกิดขึ้นจากโค และเกษตรกรเราเนี่ยได้ทำการเขาเรียกว่า ประยุกต์ใช้ นะครับทางภูมิปัญญาได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโคไม่ว่าจะเป็นมูลโคนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารของโค สามารถนำไปปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดในกลุ่มของตนเองได้ยกตัวอย่างกลุ่มนี้ ที่เขาได้รับงบประมาณจากเรามาเนี่ยนะครับในโครงการเลี้ยงโคเนี่ยสามแสนห้าหมื่นบาท เป็นโคจำนวนสิบตัว นะครับวันนี้ก็มีการแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่ม นำกลับไปเลี้ยงที่บ้าน และ ในฐานะที่องค์กรนี้ จะต้องทำให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิต จึงได้ดำเนินการทำอาชีพเสริมโดยการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและนำอาหารโค มาขุนไก่พื้นพื้นเมืองไปด้วย นะครับที่สำคัญวันนี้สุดยอด ของการเปลี่ยนแปลงที่เราได้เห็นอยู่ก็คือมีการเพิ่มโปรตีนให้กับไก่และโคโดยการใช้ตั๊กแตนนะครับมา เป็นตัวเสริมโปรตีนให้กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน นะครับต้องขอบคุณองค์กรเกษตรกรนะครับที่ เชื่อมั่นในกองทุนฟื้นฟูและก็เข้าไปขอรับการสนับสนุนจากเราเพราะวัตถุประสงค์ของเรานั้นมีอยู่เพียงสองด้าน นะครับก็คือว่าด้วยการฟื้นฟูอาชีพของพี่น้องเกษตรกรที่เกิดจากการรวมตัวกันประกอบอาชีพ นะครับที่ตัวเองถนัดที่สุด นะครับอันที่สอง เป็นการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีมาแต่เดิม นะครับซึ่งเป็นภาระหนักของพี่น้องเกษตรกร ที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งในกลุ่มนี้ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สินไปแล้ว นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเพื่อยื่นขออนุมัติ นะครับโดยสถาบันเจ้าหนี้ของอุดรธานีเนี่ยให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหานี้เป็นอย่างดี นะครับ